ครับสวัสดีครับ <coughs> มาชมไก่หนุ่มนะครับ <coughs> นี่ครับ ไก่หนุ่มยังไม่คัดนะครับ อายุ6 เดือนครับ <coughs> เจ้าทองแดงนะครับ <coughs> อายุ6 เดือน ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ เบอร์โทร 0957653516 ครับ ราคา เปิดแบ่งในราคา 3,000 บาทนะครับ <coughs> ใครสนใจก็โทรมาเลยนะครับ สำหรับเจ้าทองแดง ไก่หนุ่มยังไม่คัดนะครับ <coughs> ยังไม่เคยปั้มครับ 2.6 กิโลครับ <coughs> เจ้าทองแดงครับ 2.6 กิโล หอยเองนะครับ เปิดแบงนะครับ 3,000 บาทครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ